มาต่อกัน EP 2 นะครับสำหรับงานซ่อม Inverter Hybrid On Off Grid จากค่าย Solis นะครับแกะออกมาแล้วไส้ในก็จะประมาณนี้เลยนะครับอลังการงานสร้างหรูหราหมาเห่านี่อย่างกับไส้ในเครื่องบินนะครับ ก็เป็นอะไรที่ชอบมากเลยไส้ในอะไรที่มันเยอะแยะไปหมดแบบนี้นะครับถึงจะรื้อยากซ่อมยากนะครับแต่ก็ยังชอบอยู่นะ <laughs> ไม่รู้ยังไงโรคจิตนะครับชอบอะไรแบบนี้นะ เห็นไหมไส้ในของมัน ไม่รู้ใส่อะไรมาบ้างนะครับซ่อมนี่ชั่วโมงเดียวนะครับหรืออยู่3ชั่วโมงนะรวมประกอบด้วยนะก็เหมือนเดิมนะครับ IP65 เป็นระบบปิดแต่ใส่พัดลมมาเหมือนเดิมนะครับก็ยังหาเหตุผลรองรับไม่ได้ว่าทำไมเขาใส่พัดลมมาอาจจะเป็นในส่วนของ กฎหมายบังคับหรือว่าอาจจะเป็นการหมุนเวียนอากาศไม่ให้มันร้อนอยู่แค่จุดใดจุดหนึ่งในบอร์ดนะครับมีพัดลมในตัวก็ถ่ายเทไม่ใช่ถ่ายเทหมุนเวียนนะครับหมุนเวียนอากาศภายในของมันเองนี่แหละนะมันออกไปไหนไม่ได้ก็หมุนเวียนอยู่ด้านในนี่แหละเขาถึงได้ใส่พัดลมมาซึ่ง Solis เนี่ยใส่ตัวเบิ่มเบอร์เทิมมาเลยนะครับประมาณน่าจะ5นิ้วได้ตัวนี้นะครับ4นิ้ว5นิ้วพัดลม ในส่วนของบอร์ดก็คล้ายๆกับดีแต่ไม่เหมือนนะไม่เหมือนรายละเอียดหลายๆอย่างไม่เหมือนบอร์ด control ไม่เหมือนบอร์ดinput output ไม่เหมือนบอร์ดจอยิ่งไม่เหมือนเลยนะครับ บอร์ดจอจะเป็นอย่างนี้นี่ บอร์ดจอ เบิ่มเบอร์เทิม จอใหญ่ด้วยนะครับใช้ ไมโครคอนโทรลเลอร์2ตัวนะครับไม่รู้ว่าทำหน้าที่อะไรน่าจะเป็นในส่วนของการแสดงผลแล้วก็ในส่วนของหน้าจอ touch screen นะครับ ทีนี้มาว่ากันด้วยอาการเสียว่ามันเสียได้ยังไงพังได้ยังไงเครื่องแบบนี้หลายคนสงสัยและถามเข้ามาตัวเนี้ยผมถามจากลูกค้าแล้วลูกค้ามีการใช้ capacitor นี่แหละตัวใหญ่400หรือ500โวลต์จำไม่ได้ตัวใหญ่บักเอกเลยมาขนานเข้ากับไฟฝั่ง PV หรือว่าไฟฝั่งแผงจากนั้นนะครับพอยกเบรกเกอร์แผงขึ้นปุ๊บเครื่องระเบิดตุ๊บเลยนะครับลูกค้าแจ้งมาว่าอย่างนั้นทีนี้ น่าจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันเพราะว่าเป็นการดัดแปลงต่อแบบไม่อยู่ในเงื่อนไขที่เขาระบุมานะครับปกติเราก็จะต่อแผงก็ต่อเข้าเลยปกติก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่อันนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรลูกค้าเอา capacitor ตัวใหญ่ไปขนานเข้าคร่อมเข้า PV นะครับบวกลบเลยก็คือขนาน capacitor เข้าไปทีนี้ยกเบรกเกอร์ขึ้นก็เนื่องด้วยมันน่าจะเป็นการกระชากกระแสที่อาจจะสูงทำให้ IGBT MOSFET ช็อตตอนแกะออกมาเนี่ยมีเศษของ IGBT MOSFET เนี่ยกระจุยกระจายนะครับเศษเล็กเศษน้อยเต็มเครื่องไปหมดเลยนะไอเราก็มือไวใจไวนะครับเจอเศษ MOSFET เก็บมาก็ทิ้งไปก็เลยไม่เหลือให้ดูนะครับ แต่ที่แน่ๆมีช็อตมีระเบิดแล้วนะครับ IGBT ช็อต MOSFET ช็อตแน่นอน ทั้งเสียงที่ลูกค้าแจ้งมาว่ามีเสียงระเบิดดังตุ๊บ แล้วก็เศษที่เราเจอเป็นพวก MOSFET IGBT นะครับ ก็มีช็อตแน่นอน มันก็เลยน่าจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขประกัน ลูกค้าก็เลยไม่ส่งเคลม ก็เลยส่งหาช่างนะครับเพราะว่าต่อแบบ แหวกแนว <laughs> ก็เอาไว้เป็นเคสตัวอย่างนะครับ ไว้เตือนๆกันหากใครที่จะต่ออะไรที่มันแปลกแหวกแนวก็ระวังไว้ด้วย เราอาจจะมองว่ามันไม่ได้มีผลกับเครื่องนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็มองว่ามันไม่น่าจะมีผลกับเครื่อง แต่อย่าง ที่เห็นอยู่นะครับ มันทำให้เครื่องช็อต ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันช็อตได้ยังไงนะ การเอา capacitor ไปคร่อมฝั่ง PV เนี่ย มันก็ไม่น่าจะทำให้เครื่องช็อตได้ แต่อย่างที่บอกกระแสที่เข้าเครื่องมันอาจจะมีชั่วขณะที่มัน capacitor เนี่ยมันจุกระแสไว้ค่อนข้างสูง เวลาเปิดเบรกเกอร์เข้าก็อาจจะมีการกระชากที่สูงเกินไปทำให้ MOSFET หรือ IGBT ช็อตได้นะครับ เพราะว่า แรงดัน PV เนี่ยที่เข้าเครื่องมาเนี่ยบางส่วนมันจะต้องวิ่งผ่านไดโอด แล้วก็ไปประจุไว้ที่ capa พวกนี้ ซึ่งในสภาวะเครื่องใหม่เปิดใช้งาน capa ในเครื่องเนี่ยมันจะไม่มีแรงดันนะครับ มันจะไม่มีแรงดัน มันจะเกือบเป็น0 โวลต์เลย ทีเนี้ยเรายกแผง PV ขึ้นปุ๊บ มันจะมีการกระชากหน่อยๆ เพื่อเติมประจุเข้า capa พวกนี้ ซึ่งโดยปกติแรงดันที่มาจากแผงกระแสมันก็จะต่ำๆ มันก็ประจุเข้าผ่าน มันจะต้องวิ่งผ่านไดโอดนะครับ แล้วก็ประจุเข้า capa พวกนี้ก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรในสภาวะการใช้งานปกตินะครับ เพราะแรงดันเพราะกระแสจากแผงเนี่ยมันอ่อน แต่ทีนี้ว่าเราเอา capacitor ไปคร่อมที่แรงดันของแผง กลายเป็นว่ากระแสมหาศาลมันจะประจุอยู่ในตัว capacitor พอยกเบรกเกอร์ PV ขึ้นปุ๊บ กระแสมหาศาลตรงนั้นจะไหลมาผ่านไดโอด แล้วก็เข้าประจุที่ capa ในตัวเครื่อง ซึ่งมันกระแสมันไหลเข้าสูงเกินไป ไหลเร็วเกินไปนะครับ capa เนี่ยมันก็ต้านอยู่แล้วนะ กว่าจะประจุกระแสเต็ม กลายเป็นว่ากระแสมาเยอะเกินไป ผมเดาว่าผมยังไม่แกะนะ ผมเดาว่าตัวที่ระเบิดเนี่ยไม่น่าจะเป็น MOSFET หรือ IGBT ผมเดาว่าน่าจะเป็นไดโอดมากกว่าที่มันระเบิดตุ่มตามนะครับ แล้วพอมันระเบิดแล้วก็อาจจะทำให้ส่วนอื่นๆเสียไปด้วย อย่างเช่น ตัวที่ผมไม่อยากให้มันเสียเลยก็คือตัวนี้ หม้อแปลงนี่เห็นไหม <laughs> ตัวหม้อแปลงเนี่ยมันเป็นอะไหล่จำเพาะอะไหล่เฉพาะทางนี่เรียบร้อยไปแล้วไหม้ความร้อนสูงเห็นไหม ละลายเลยนี่เห็นไหมหม้อแปลงเสียนะครับหม้อแปลงตัวนี้เสียอีกแล้วหม้อแปลงเสียแบบนี้ก็งานเข้าเลยนะครับเราต้องรื้อออกมาหาที่พันหรือสั่งพันหรือพันเองนะครับมันไม่มีขายตามอะไหล่บ้านหม้อนะพวกนี้ไอ้พวกหม้อแปลงเนี่ย IGBT MOSFET หาสั่งได้ทั่วไปหาไม่ยากแต่หม้อแปลงเป็นอะไหล่จำเพาะที่มากับเครื่องรุ่นนั้นๆเลย เราไม่สามารถหาสั่งซื้อได้ตามออนไลน์หรือเดินไปบ้านหม้อได้นะครับ ไพศาลก็ไม่น่าจะมีของพวกนี้มันเป็นอะไรเฉพาะทางที่เขาผลิตมาเองของเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ว้าวุ่นอีกแล้วนะครับ เครื่องที่เกรดสูงๆงานดีๆนะครับชอบเสียอะไรที่มันพิเศษพิเศษอย่างตัว Solis นะครับเคยเจอเคยแกะซ่อมมาแล้วก่อนหน้านี้เครื่องนึงอันนั้นเคสนั้นลูกค้ารีบนะครับเจอหม้อแปลงไหม้ก็เลยประกอบส่งคืนให้ลูกค้าหา ที่ซ่อมอื่นนะครับที่เขามีอะไรตัวนี้ก็ลูกค้ารับกลับคืนไปผมปิดงานไม่ได้ช่างคนต่อไปเปลี่ยนหม้อแปลงปุ๊บก็ปิดงานจบเลยได้เฉยเลยนะครับตัวผมก็กลายเป็นว่าไม่ได้อะไรเลยในเคสนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เข้าใจนะเราไปต่อไม่ได้ก็ต้องให้คนที่เขาไปต่อได้ช่วยปิดงานไปนะครับสำหรับเคสนี้ก็เจอเหมือนเดิมหม้อแปลงไหม้อีกแล้วหม้อแปลงภาคจ่ายไฟย่อยตัวนี้อย่างที่บอกก็เดี๋ยวจะลองหาที่พันหม้อแปลงดูหรือจะลองพันหม้อแปลงเองดูนะครับเพื่อเผื่อที่มันจะได้นะ ในส่วนของ MOSFET หรือไดโอดตัวที่ระเบิดอันนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่อันนั้นแก้ได้ไม่ยากนะครับ ก็ว้าวุ่นอีกแล้วเคสนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของรายละเอียดของตัวบอร์ดแล้วก็อาการที่เสียหายนะครับไว้เป็นเคสตัวอย่างนะว่าอย่าหาทำอะไรที่มันแผลงๆไม่งั้นจะเจอแบบนี้เคสนี้ลูกค้าซื้อมาใหม่เลยยังไม่ได้ใช้งานต่อPV ยก PV ขึ้นปุ๊บระเบิดตูมเลยนะครับก็สาเหตุก็ น่าจะอย่างที่วิเคราะห์ไปแล้วข้างต้นนะครับกระแสเข้าสูงเกินไปแม่จบเลยเครื่องละเกือบ 40,000 นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ